เมืองริมโขงที่มีชื่อว่านครพนม รู้หรือไม่ชื่อนี้มีที่มาอย่างไร ตามพงศาวดารเมืองนครพนมที่บันทึกไว้โดยเมืองหลวงพระบาง ได้ระบุว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาประทับ และทรงทิ้งรอยพระบาทไว้บนภูเขาในแถบนี้ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เจ้าเมืองมรุกขนคร เมืองเก่าแก่ในแถบนี้ไม่ยอมส่งบรรณาการให้กรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1จึงโปรดเกล้าให้เจ้าพระยากลาโหมบุญมายกทัพไปปราบ หลังปราบสำเร็จ ทรงรวมเมืองเล็กเมืองน้อยเข้าด้วยกัน และพระราชทานนามว่านครพนม ชื่อนี้มาจาก นครแปลว่าเมือง และพนมมาจากภูเขา หมายถึงเมืองแห่งภูเขา นี่คือที่มาของชื่อนครพนมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และความศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่สมัยโบราณ คุณเคยไปเยือนนครพนมและรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองนี้หรือไม่ แชร์ในคอมเมนต์กันได้เลยครับ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ